กรุณาอย่าสงสารคนโสดหรือโสดเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่มีใครเอาหรือไม่มีใครเข้ามาในชีวิต แต่คำว่าโสดเนี่ยคือการที่เราเลือกที่จะโสดโดยเราเลือกเพราะอะไรรู้ป่ะบางครั้งฉันไปงานแต่งหรือว่าฉันเจอญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบทักฉันตลอดเลยว่าสวยขนาดนี้ทำไมไม่มีแฟนทำไมแบบว่าอย่างง้นอย่างนี้แล้วก็มองฉันด้วยสายตาสงสารหรือมองคนโสดด้วยสายตาสงสาร หารู้ไหมทั้งไอแชท inbox ที่ทักฉันมาในแต่ละวันน่ะมีแต่คนมีแฟนทั้งนั้นทักมาว่าเครียดเพราะมีแฟนอย่างงู้นเครียดเพราะมีแฟนเพราะบางครั้งอ่ะในโลกโซเชียลอ่ะแกจะเห็นแต่ด้านดีของการมีแฟนเขาภาษาเรียกก็ภาษาอังกฤษเรียกว่า fantasize อะว่าแบบอุ้ยมีแฟนแล้วอุ้ยภาพแต่งงานแกเห็นแต่ฉากหรูที่เขาประสบความสำเร็จแกเห็นฉากที่มันแบบดี perfect อะแต่จริงๆแล้วแกไม่ได้เห็นเบื้องหลังมันเลยว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน inbox ฉันไม่รู้แต่ละวันทักถามเรื่องผู้ชายไม่รักผู้ชายไม่สนใจนอกใจหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่กระทั่งแบบครอบครัวฉันอย่างเงี้ยคนอื่นแม่งจะมองเว้ยว่าครอบครัวฉันในอดีตนะตอนเด็กๆอะแม่เล่าให้ฟังว่าแบบอุ้ยครอบครัวมองว่าพ่อฉันแม่งดีแม่งรับผิดชอบนู่นนี่นั่นรู้ไหมว่าในบ้านอะหลังบ้านอะ พ่อแม่ฉันทะเลาะกันทุกวันจนหย่าคือแม้แต่ไม่ได้มีเรื่องผู้หญิงนะแต่ทะเลาะกันทุกวันแต่ว่าภาพผู้คนมองภายนอกคือมองว่าแบบตอนเด็กๆครอบครัวฉันแบบมีความสุขพ่อเป็นผู้ชายในฝันแม่งโคตรไอดอลแก get เพราะฉะนั้นด้วยความที่สังคมมันเป็นแบบนี้มันเลยบีบทำให้เวลาแกมีแฟนอะแกต้องถามตัวเองว่าแกอะอยากมีแฟนเพราะแกอยากมีหรือแกอยากมีแฟนเพราะว่า society tells you that you have to have อะแกอยากมีแฟนเพราะว่าแกอยากมีหรือแกอยากมีแฟนเพราะว่าสังคมบอกให้แกมี get หรือแกอยากมีแฟนเพราะแกอยากอวดบนโลกโซเชียลหรือแกอยากมีแฟนเพราะแกอยากรู้สึกว่าอยากให้รู้สึกว่าตัวเองแม่งมีคุณค่าฉันอยากมีแฟนเพราะอยากมีแฟนฉันไม่ได้อยากมีแฟนเพราะจะกลบปมด้อยตรงนี้ฉันเลยตั้งใจหาคนที่ดีมาเป็นแฟนแต่เพราะว่าสังคมอ่ะแม่งบอกว่าคนมีแฟนแปลว่าคนสำเร็จแกก็อยากสำเร็จไงแล้วแกก็เลยอยากมีแฟนทีนี้เนี่ยแกหน้ามืดตาบอดด้วยความเหงาแกเลยหาใครก็ได้ที่มาเป็นแฟนเพื่อที่จะลบปมด้อยอยากมีโพสต์ภาพคู่ในโซเชียลวันวาเลนไทน์หรือว่าอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่อวดเพื่อนอวดสังคมว่าตัวแกมีคุณค่าท้ายที่สุดแล้วแกก็เลือกหำที่ไหนก็ได้แกก็เลือกหำที่มันไม่มีคุณภาพมาเป็นแฟนไงถึงบอกไงว่า ส่วนตัวแล้วนะอย่ามีแฟนเพราะเหงาใช่ว่าเราไม่มีแฟนไม่ได้แต่เราอยากได้คนศีลเสมอกันเราอยากได้คนที่ provider คนที่เขารวยคนที่เขาหล่อคำถามคือแล้วทำไมเขาต้องมาเอากูกูก็ต้องพัฒนาตัวเองให้มันถึงจุดนั้นปะวะกูมีความฝันอยู่เช่นกูอยากมีรายได้เท่านี้กูอยากมี สภาวะจิตใจที่มั่นคงอยากมีบ้านอย่างนี้นู่นนี่นั่นกูขอทำสิ่งนี้ให้มันเป็นจริงก่อนได้ปะวะเพราะกูอยากให้คนที่เขาเจอกูหรือคบกับกูรู้สึกว่าอีเหี้ยกูโชคดีที่เจอผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟน get ปะ กูอยากได้คนที่ศีลเสมอกันเพราะฉะนั้นก็ต้องพัฒนาตัว
และก็ฝนตกจ้า <laughs> ส่วนคนโสด แกไม่ต้องกังวลว่าจะโดดเดี่ยว แกมีฉันเป็นเพื่อนแล้ววันหนึ่งเราจะได้เจอรักแท้